เหมือนมันก่อนใครมามาจี้ว่าแล้วถ้าผมอยู่ในนั้นผมยกมือให้ไหมผมก็บอกผมก็คงไม่ยกมือให้
อืม อืม อืม
นะครับเพราะว่าอย่างสองเรื่องที่เราพูดเนี่ยเรื่องตัวสัญญาใช้เงิน
คือแสดงว่าฟัง ฟังผ่านมาสองวันนี้ก็คือไงก็มายกมือมือให้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าอยู่ในสภา
คือคือคำคำถามที่ทางพรรคประชาชนถามไปหลายเรื่องเนี่ยจริงๆแล้วคือมันไม่มีคำตอบ
อืม ใช่อ่า
นะครับเรื่องตัวสัญญาใช้เงินเนี่ยคำตอบเดียวที่เข้ามาที่เกี่ยวกับเรื่องก็คือว่าตั้งใจจะชำระหนี้ปีหน้า
อืม อืม
ซึ่งแน่นอนทุกคนก็เกิดคำถามขึ้นว่าแล้วก็และไอ้ไอ้ไอ้ที่ตั้งใจที่ตั้งใจจะมาชำระเนี่ยตั้งใจตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม แล้วก่อนหน้านี้อ่ะ อ่า เออ
หรือเพราะว่ามีการ
อภิปราย
อภิปรายเพื่อที่จะมาลบล้าง
อืม
ข้อกล่าวหาที่ว่ามันเป็นนิติกรรมการให้
อืม อืม
ไม่ใช่เป็นการกู้ยืม
อืม
และเป็นการซื้อเพื่อหลีกเลี่ยงภาษี
อืม
นะครับแต่ว่าอันเนี้ย ที่ผมบอกว่าผมก็ยกมือให้ยากเพราะว่าถึงแม้ว่าผมเข้าใจว่ากรมสรรพากรจะมาพูดเบื้องต้นว่ามันไม่ผิด
อืม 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 อืม
แต่คำถามผมก็คือว่าถ้าต่อจากนี้ไปเนี่ย
ถ้าทุกคนทำแบบนี้เออ
ถ้าทุกคนทำแบบนี้นี่ ภาษีมรดกภาษีการการรับเนี่ยก็จะ
อ่า อืม
ไม่สามารถที่จะ ทำงานได้เลย
อืม อืม
นะครับเพราะว่าที่มีภาษีตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็เพราะว่า ไม่ต้องการให้คนหลีกเลี่ยงภาษีมรดก
อืม
ด้วยการพูดง่ายๆคือค่อยๆให้ดังนั้นเนี่ยให้ถึงเกินเท่าไหร่ไม่ได้ที่เหลือเนี่ยต้องถือว่าเก็บซะไม่งั้น
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดทุกคนใช้วิธีนี้
อืม
ตอนตายก็ไม่เหลือมรดก
อืม
ทีนี้ถ้าเกิด ต่อไปนี้อนุญาตว่าใครยก
อืม
ของให้กันเนี่ย
อืม
ก็ใช้วิธีว่าเป็นเรื่องของการกู้ยืมโดยไม่ต้องใช้เงินกันจริงเนี่ย
เออ ออกตั๋วเลยอืม
นะครับแล้วเสร็จแล้วสุดท้ายพอคนให้ตายไปอ่ะ
อืม
มันก็ตกกลับมาอยู่ที่ <laughs> ที่คนคนที่รับมรดกอยู่ดีนะครับอย่างนี้ก็ต่อไปก็จะทำให้ภาษีนี้นี่ไม่มีความหมายเลย
อืม อืม อืม